ติดตัวมาด้วยนะครับ เพราะว่าพี่น้องเรามากันเยอะการให้บริการอาจจะไม่ทั่วถึง เอาจานชามช้อนถ้วยแก้วน้ำหรือแม้กระทั่งน้ำดื่มมาด้วยครับ อันนี้คือสิ่งที่ฝากไว้
ครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกอีกครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับทาง
ซ้ายมือ
ซ้ายมือของผมนะฮะลงได้นะครับ ลงได้กันเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารายชื่อนี้จะเป็นรายชื่อสำคัญนะครับรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละสำคัญที่จะเอาอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรออกจากนายกรัฐมนตรี
พูดถึงศัตรูของประเทศ จะเก่งขนาดไหนก็ตาม จะมีความสามารถขนาดไหนก็ตามนะครับถ้าเรามีความสามัคคีเราก็สามารถชนะได้ แต่ถ้าในประเทศมีหนอนบ่อนไส้อย่างนี้ต้องจัดการก่อนครับพี่น้อง แต่หนักใจยิ่งกว่านั้นก็คือหนอนตัวนี้มันโง่อะ ด่ามันก็ไม่รู้สึกอธิบายมันก็ไม่เข้าใจแล้วมันก็แถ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 ไปเรื่อย ไม่มีศัตรูอันไหนที่น่ากลัวนอกจากศัตรูคนนั้นมันเป็นคนโง่ครับพี่น้องครับ มีคลิปมาคลิปคุยกัน ของสองพ่อลูก ลูกบอกว่าพ่อพ่อใครๆก็ว่าหนูโง่ ใครๆก็บอกหนูโง่หนูท้อแท้มาก เสียงต่อมาพ่อก็บอกว่า ลูกเอ้ย ยังมีคนที่โง่กว่าลูกอีก ฮะ มีคนโง่กว่าลูกอีกเหรอ ก็คนที่มายืนหลังลูกอ่ะ รู้ว่าโง่ลูกโง่มันยังเชื่อลูกอีกอ่ะ คนที่ยืนเป็นวอลเปเปอร์หลังลูกอ่ะ มันโง่ยิ่งกว่าลูก เพราะลูกพูดโง่ๆมันยังบอกว่าดีครับนายเลยอ่ะ ขณะเดียวกันครับตอนนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัย นะครับได้ออกมาปกป้องเจ้านายของตัวเองแล้ว กล่าวว่าเมื่อนายกขอโทษประชาชนทุกอย่างเป็นอันจบ มันจะจบได้อย่างไร มันต้องถูกดำเนินคดี มันต้องถูกเนรเทศ ติดคุกได้ก็ติดคุกไปเลย ถ้าจบชีวิตโอเคให้อภัยครับ แต่เมื่อยังไม่จบต้องรับโทษทัน ถูกไหมครับพี่น้องครับ คนที่จะมาอธิบายให้เราฟัง
ครับผมนะครับท่านต่อไปที่จะขึ้นมา พบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับขึ้นมาหลายรอบแล้วรอบนี้ต้องจัดหนักแน่นอนนะครับพร้อมหรือยังครับ ประชาชนคนไทยจ้า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ตั้มพิชิตชัยมงคลครับ
พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ สวัสดีกันในอีกหลายรอบ วันนี้พี่น้อง มาร่วมกันอย่างอบอุ่น อากาศที่ร้อนไม่ได้ทำให้พี่น้องได้ย่อท้อ เพราะที่นี่ถึงแม้จะร้อนในทำเนียบร้อนกว่าพวกเราเยอะ พี่น้องครับ แพทองธารชินวัตร เมื่อสักครู่ได้แถลงข่าว แถลงข่าวด้วยหน้าตา แบบจริงจังเคร่งขรึม แถลงข่าวด้วยความจริงจัง บอกขออภัย ขออภัยพี่น้องประชาชน ที่มีคลิปหลุดออกไป พี่น้องครับพี่น้องจะให้อภัยแพทองธารไหม พี่น้องจะให้อภัยนายกรัฐมนตรีที่เป็นโมฆะนับตั้งแต่ที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาหรือไม่ พี่น้องครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องต้องมาขออภัย เราต้องการให้นายกขอโทษประชาชนแล้วลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นี่ไม่ใช่เรื่องมาขออภัยเพราะพี่น้องประชาชนมีมติเอกฉันท์ว่าเราไม่ให้อภัยนายกที่ชื่อแพทองธารชินวัตร ภูมิธรรมเวชยชัย อธิบายบอกว่าเมื่อ แพทองธารชินวัตรได้ขออภัยพี่น้องไปแล้ว ก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นอันจบกัน พี่น้องครับนี่พูดเองเออเองทั้งสิ้นใช่ไม่ใช่ เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้ก็อยู่ในทำเนียบ เขาบอกว่าประชาชนบอกว่า ไม่ใช่ว่าจะออกมาขออภัยแล้วพี่น้องจะยกโทษให้ เรื่องนี้ไม่ใช่ขออภัยฝ่ายเดียวแล้วจะบอกว่าทุกอย่างจบกัน เรื่องนี้มันเป็นความรับผิดชอบสาธารณะ คนที่เป็นนักการเมือง คนที่เป็นผู้นำประเทศ คนที่เป็นนายกรัฐมนตรี การรับผิดชอบสาธารณะต่อคำพูดของตัวเองนั้นสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง แล้วที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่คุณพูดไป มันเอาประเทศไปขาย เอาความลับของประเทศ ไปให้กัมพูชารับทราบ คุณไปบอกว่าพร้อมจะยกทุกอย่างทำทุกอย่างขอให้ฮุนเซนได้ช่วยหลานบ้าง นี่เป็นคำพูดที่ไม่ควรเกิดขึ้นในฐานะที่ตนเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้น คำว่ารับผิดชอบต่อคำพูด รับผิดชอบสาธารณะต่อคำพูดไม่ใช่มาขออภัยแล้วหายกันไปต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเดียว และไม่ต้องมาอธิบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายแบบนางแบบรวมทั้งภูมิธรรมเวชยชัยอธิบายบอกว่า ถ้านายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารลาออกไปจะเข้าทางกัมพูชา ประเทศไทยไม่มีคนชื่อแพทองธารประเทศไทยก็ชนะกัมพูชาได้ สู้กับกัมพูชาก็ประเด็นหนึ่ง แล้วผมเชื่อว่าไม่มีคนโง่ๆอย่างแพทองธารไทยมีชัยชนะมากกว่าที่มีแพทองธารอยู่ อย่าเอาเหมารวมว่าแพทองธารจะเป็นตัวแทนไปสู้กับกัมพูชากับฮุนเซน เพราะพฤติกรรมที่ผ่านมาพี่น้องทั้งประเทศเขาเห็นแล้ว ไอ้ที่คลิปหลุดออกมาแค่คลิปเดียวไอ้ที่ไม่หลุดออกมาแล้วที่เดินทางไปพบกันล่ะ ก็พฤติกรรมและเจตนามันส่อไปในทางที่พี่น้องเชื่อได้ว่าตระกูลนี้เตรียมขายประเทศไทย คุณอย่าเอาความเป็นแพทองธารมาเหมารวมว่าเมื่อแพทองธารเป็นนายกประเทศไทยถึงจะชนะกัมพูชา คนไทยทั้งประเทศตอนนี้เขาไม่ไว้วางใจคุณ เขาไม่ไว้วางใจว่าให้คุณนั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณออกตำออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีคนอื่นสู้กับกัมพูชาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของพี่น้องประชาชนไง สู้กับกัมพูชาก็ประเด็นหนึ่ง ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศสามัคคีกันเพื่อประเทศชาติได้ ความเป็นรัฐมันต้องเหนือ แต่พฤติกรรมของคุณมันส่อไปในทางที่ทำให้ประเทศไทยตกต่ำไปเรื่อยๆคุณไปทำให้เหมือนประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นของกัมพูชาคุณก็ต้องรับผิดชอบสิแพทองธารชินวัตร อย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปครับ สู้กับกัมพูชาประเด็นหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พี่น้องก็เคยเห็นต่างประเทศ พี่น้องเห็น อดีตนายกหรือรัฐมนตรีในญี่ปุ่นหรือเกาหลี ผิดคำพูดเพียงคำเดียว เขาไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนมาเรียกร้องขนาดนี้ผิดคำพูดคำเดียวเขาแสดงสปิริตลาออกทันทีใช่ไม่ใช่ แต่เมืองไทยไม่ใช่ เมืองไทยนี่มันหนากี่เซนกันแน่หน้ามันอะ หน้าของนายกรัฐมนตรีหนาเท่าไหร่ ความรับผิดชอบที่พูดออกไป ไม่ต้องไปโทษว่ากัมพูชาแอบอัดคลิปแล้วไปเรียกพูดกัมพูชามาประท้วง ไปเรียกพูดกัมพูชามาประท้วงที่ทำเนียบบอกว่าเป็นการเสียมารยาททางการทูตที่มาอัดคลิปสนทนา นี่ก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวเพราะว่ากระแสโจมตีนายกที่ไปพูดชั้นนั้นกลายเป็นว่าไปเรียกทูตกัมพูชามาประท้วงว่าประท้วงฮุนเซนที่อัดคลิปแล้วทำไมกรณีที่ทหารกัมพูชาลุกข้ามประเทศมา ลุกกินแดนมายังเมืองไทยข้ามมาที่ช่องบกขึ้นมาร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมืองธมทำไมมึงไม่เรียกทูตกัมพูชามาประท้วงล่ะ พอเรื่องของประเทศ ผลประโยชน์ของประเทศ ไม่เรียกมาประท้วง แต่ยอมอ่อนข้อให้เขา เหตุเกิดที่ช่องบก ทหารประทะการกัมพูชายิงใส่ของทหารของไทยก่อน ตื่นเช้าขึ้นมาทหารกัมพูชาเสียชีวิต รัฐบาลกัมพูชาทำหนังสือประท้วงรัฐบาลไทยบอกว่ารัฐบาลไทยทหารไทยข้ามแดนไปยังกัมพูชา แต่ประเทศไทยไม่ทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ พอเรื่องอธิปไตยของประเทศแพทองธารกลับนิ่งเฉย พอมีคลิปของตัวเองหลุดออกมากลับไปเรียกพูดจากกัมพูชามาประท้วงนั่นแสดงว่าคุณรักสถานะการเป็นนายกมากกว่ารักความเป็นประเทศไทยใช่ไม่ใช่ คนเห็นแก่ตัวเช่นนี้จะเอาอยู่ไว้ทำไมอ่ะพี่น้องครับ คนเห็นแก่ตำแหน่ง เห็นแก่ตัว เห็นความมั่นคงทางตำแหน่งของตัวเองมากกว่าความมั่นคงของประเทศชาตินะ คุณทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งได้ถึงขนาดต้องอ้อนวอนกัมพูชาอ้อนวอนฮุนเซนว่าช่วยหลานหน่อยอ่ะ ไม่ให้ช่วยหลานได้ไงเพราะคนไทยทั้งประเทศเขาไม่เอาแพทองธารกันแล้วไง อยากให้ฮุนเซนช่วยก็ไปเป็นนายกที่กัมพูชาดีไม่ดีพี่น้องครับ ดังนั้น สิ่งที่ต้องสื่อสารกันให้ชัด คุณแพทองธารไม่ต้องมาเปลี่ยนประเด็น ไม่ใช่ว่าขออภัยแล้วพี่น้องจะให้อภัย เรื่องนี้ไม่ใช่การขออภัยคำว่าขอโทษยังไม่หลุดออกจากปากคุณ ถึงแม้ขอโทษแล้วก็ใช่ว่าพี่น้องจะยกโทษให้ คุณต้องขอโทษประเทศไทย ขอโทษประชาชนคนไทยแล้วลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที ไม่มีแพทองธาร คนไทยก็สามารถรักษาอธิปไตยได้ดีกว่าแพทองธารอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่เชื่อคุณลองลาออกดูดิ ถ้าไม่เชื่อว่าลาออกจากตำแหน่งแล้วคนไทยจะรักษาอธิปไตยได้ไม่เชื่อก็ลองลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดูแพทองธารชินวัตร เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ไม่ใช่คุณจะมาแถลงเหมือนเด็กยังไม่ปล่อยขวดนมได้ยังไง เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นเรื่องที่ขายขี้หน้าไปทั่วโลก เป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขาตีข่าวไปว่านายกรัฐมนตรีเมืองไทยโทรไปใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว เตรียมที่จะพร้อมทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อรักษาสถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีในเมืองไทยให้ได้ มันมีคำไหนบ้าง มีคำไหนที่เราได้ยินในคลิปการเจรจาที่แพทองธารเนี่ยเจรจาเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ้าง ขึ้นต้นก็บอกว่าคุณ คุณลุงช่วยหลานหน่อย คนไทยเขาจะให้หลานเนี่ยไปเป็นนายกที่กัมพูชาแล้ว ขึ้นต้นก็เห็นแก่ตัว ขึ้นต้นก็ห่วงสถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีคำพูดไหนที่พูดเพื่อประเทศไทยเลย ไม่มีคำพูดไหนที่ต่อรองเพื่อประเทศชาติมีแต่ต่อรองเพื่อตำแหน่งของตัวเองพอคลิปหลุดออกมาก็เรียกทูตกัมพูชามาประท้วงเพื่อรักษาตำแหน่งของตัวเองอีก พี่น้องครับคนเห็นแก่ตัวเช่นนี้ มันต้องรู้เห็น กันชัดเจนให้มากขึ้นแต่วันนี้พี่น้องลงมติกัน เห็นพ้องต้องกัน สิ่งที่แพทองธารกระทำ เราไม่ควรให้มันเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไม่ใช่ เราจะปล่อยให้บุคคลที่ มีมลทินทางการเมืองมีมลทินระหว่างประเทศเอาความลับของประเทศ เป็นตัวแทนในการเจรจาความบ้านความเมืองได้ยังไง สมัยก่อนคนเช่นนี้ขายชาติขายแผ่นดินเช่นนี้ต้องตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเพราะเอาความลับของประเทศ ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเอาความเป็นประเทศไปเจรจาความบ้านความเมืองกับประเทศที่เป็นอริราชศัตรูกับประเทศของตัวเอง เขาบอกให้ปิดด่านก็จะปิดด่านให้เขา ห่วงใยกันเหลือเกิน ว่าประชาชนกัมพูชาจะได้รับผลกระทบโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบอธิปไตยของประเทศไทย พี่น้องที่จังหวัดอุบลครับ พรุ่งนี้ เขาจะเดินทางไปที่อุบล เขาจะไปที่ช่องบกไปพื้นที่โนแมนแลนด์ สงสัยจะไปเตรียมทำสนามตะกร้อให้พ่อไปเตะตะกร้อที่นั่นนะ พี่น้องที่อุบลพรุ่งนี้ก็ให้การต้อนรับแพทองธารเขาอย่างสมเกียรติหน่อย รู้ไหมสมเกียรติคืออะไร สมเกียรติแพทองธารตอนนี้ก็คือทรราชขายแผ่นดินไง ถ้าอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนเราก็จะไปที่นั่น วันนี้ได้ข่าวตอนแรกจะมาประชุมที่บ้านพิษณุโลก พอเราประกาศบอกว่าถ้าไปบ้านพิษณุโลกเราก็จะไปบ้านพิษณุโลกเช่นเดียวกันไม่กล้าออกจากทำเนียบรัฐบาล ขนาดเดินทางเข้าทำเนียบยังต้องแอบขบวนเข้าทำเนียบเลยกลัวพี่น้องเห็นนะ พี่น้องครับ พรุ่งนี้ คณะทำงาน คณะบิ๊กเนมต่างๆที่พี่น้องคิดถึงกันเนี่ย ก็จะได้หารือกัน เพื่อเตรียมเคลื่อนทัพใหญ่ จนกว่าแพทองธารจะลาออก พรุ่งนี้สิบโมงเช้า คณะต่างๆครูบาอาจารย์ที่พี่น้อง บอกว่าเป็นคณะบิ๊กเนมเอ่ยชื่อกันไม่หมดหรอก เพราะคนเกลียดแพทองธารทั้งประเทศนะเอ่ยชื่อหมดได้ไง พรุ่งนี้จะได้หารือกันแล้วแถลงท่าทีต่อแพทองธาร คำขาดเดียวคือ ให้แพทองธารลาออกโดยทันที พรุ่งนี้ก็จะได้หารือสิบโมงที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ พี่น้องว่างก็ไปสมทบกันที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ใกล้สนามหลวงกัน แต่เวทีก็ยังเปิดเหมือนเดิม เราจะเปิดเวทีจนกว่าแพทองธารจะออกไป เอามันให้ชัดเอามันให้แน่นระหว่างแพทองธารกับพี่น้องนี่ใครจะอื่นกว่ากันใช่ไม่ใช่ พี่น้องก็สลับปรับเปลี่ยน ใครเหนื่อยก็เดินทางกลับบ้านพร้อมแล้วก็เดินทางกลับมา ดูซิว่าใครมันจะใจร้อนมากกว่ากัน ที่นี่ไม่ร้อนมากหรอกครับพี่น้องครับ กลางคืนยุงเยอะหน่อยไม่เป็นไร มากันเยอะก็เฉลี่ยกันกัดหน่อยก็ได้ เพราะที่ผ่านมายุงบอกว่าเห็นแต่หน้าเดิมๆคนเดิมๆเบื่อเลือดพวกนี้แล้วอะ ขอเลือดคนใหม่หน่อยอะ วันนี้ก็ให้เลือดใหม่ก็เฉลี่ยกันเพิ่มมากขึ้น พรุ่งนี้ถ้าว่างก็ไปร่วมกันสิบโมงเช้าที่โรงแรมรัตนโกสินทร์หลายท่านครูบาอาจารย์นักวิชาการนักเคลื่อนไหวอดีตแกนนำพันธมิตรต่างๆอดีตแกนนำกปปส ก็จะได้หารือกันแล้วเราก็จะเปิดเวทีที่นี่ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป นะครับ ทำกิจกรรมยืนหยัดบนตรง บนจุดยืนที่ให้แพทองธารรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง เรายืนยันว่าขออภัยไม่พอแล้วที่สำคัญพี่น้องก็ไม่ให้อภัยด้วยใช่ไม่ใช่ นี่ต้องเสียงพลังกันมากขนาดนี้ ต้องสื่อสารกันให้ดังมากขนาดนี้ เราจะร่วมพลังกันทุกภาคส่วนอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปตั้งแต่ต้น พูดหลายครั้งก็ต้องยืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องฝ่ายการเมืองใดฝ่ายการเมืองหนึ่งเป็นเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเรื่องอธิปไตยของประเทศชาติ ไม่มีแพทองธารชินวัตรเราก็จะรักษาอธิปไตยของประเทศชาติได้ใช่ไม่ใช่ แล้วคนไทยพร้อมจะร่วมมือเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศ นี่เป็นคำมั่นสัญญาที่ผมคิดว่าในใจของพี่น้องประชาชนก็คิดเหมือนกันเช่นนี้ ยิ่งไม่มีแพทองธารประเทศอาจจะชนะเร็วกว่านี้ก็ได้ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเจอกันในรอบดึกอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ตั้มพิชิตชัยมงคลอีกครั้งหนึ่งครับ มีข่าวมาจากกระทรวงยุติธรรมครับผมนี่มีแต่ข่าวเลยวันนี้ กระทรวงยุติธรรมใครครับ ทวีสอดส่อง ทวีสอดส่องประกาศชัด กอดเก้าอี้ร่วมรัฐบาลต่อไม่สนใจคลิปเสียง นี่ตัวพ่อเหมือนกันอีกคนหนึ่ง เนี่ยช่วยช่วยกอด ขาทักษิณให้แน่นๆหน่อยนะจ๊ะ นะจ๊ะคุณทวีสอดส่อง ช่วยกอดให้แน่นๆนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ นะ ได้ไปพร้อมกับทักษิณ <laughs> นะ ผมว่านี่มีคนโง่ในประเทศไทยอยู่อีกนะ ฮะ ไอ้คนอื่นไม่เท่าไร ทวีสอดส่องนี่โง่สุดๆ <laughs> นี่ผมแนะคุณทวีโทรไปหาคุณอนุทินหน่อยดิ เออโทรไปหน่อยเผื่อได้มีคำปรึกษาดีๆนะฮะ นะครับช่วงเย็น ต้องเฝ้ารอ การแถลงข่าวของพรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคประชาธิปัตย์ภาคพรรค ชาติไทยพัฒนาผมลืมไปอีกพรรคหนึ่ง พรรคแถวแถวพะเยาแถวแถวนั้น ลืมไป เออลืมได้ยังไงสองวันลืมเลย ว่าทำไมเขานั่งยิ้มอยู่ไม่พูดถึงเขาเลย นะฝากไปถึงพรรคกล้าธรรมด้วย ฝากไปถึงคุณนฤมล นามสกุลจำไม่ค่อยได้ อ่า ฝากด้วยนะครับ จะรักษาประเทศไทยหรือจะรักษาบ้านจันทร์ส่องหล้า คิดเอาเองถ้ามีจิตสำนึกคิดได้ จบด็อกเตอร์นะครับ อย่าให้คนไม่จบด็อกเตอร์ไปบอกนะครับ อย่าให้พ่อแม่พี่น้องป สี่ไปบอกนะยะ นะอ่าได้ประกาศแล้วเขาดีใจ